ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงบังเกิดขึ้นจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เราเกิดมาเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องเลี้ยง มีครอบครัวก็เลี้ยงลูกตัว มี ธุรกิจก็เลี้ยงลูกน้อง ทั้งลูกตัวลูกน้อง เลี้ยงแล้วมันจะคุ้มค่ากันไหม อันลูกโง่เลี้ยงไปไร้ประโยชน์ คือลูกที่ไม่ชอบการศึกษา เพราะจริงคนมันไม่โง่หรอกแต่ไม่ไม่รักการศึกษาไม่รักการศึกษาเลี้ยงไปก็ไร้ประโยชน์ จะกลายเป็นภาระที่ตัดไม่ขาดเขาตัดไม่ตายขายไม่ขาด เพราะอะไรท่านนามสกุลกฎหมาย แล้วก็ความรักในความเป็นพ่อเป็นแม่ มันบังคับอยู่ แต่ก็ไร้ประโยชน์ ลูกชั่วโฉดเลี้ยงไปให้เดือดร้อน ลูกเป็นลูกเป็นคนชั่วโฉดตัดไม่ตายขายไม่ขาดเดือดร้อนหมดตระกูลทั้งสองข้าง จะชั่วเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันเดือดร้อน คนเป็นลูกก็ต้องคิดถึงความเป็นพ่อเป็นแม่บ้าง ว่าเกิดมาสร้างความเดือดร้อนให้พ่อแม่ในเกิดมาทำไม ลูกพิการต้องห่วงหาเอื้ออาทรมีลูกพิการทางสมอง ทางร่างกายพิกลพิการหรืออุบัติเหตุโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ นอนตาไม่หลับสักวันหนึ่ง เมื่อนอนตาไม่หลับแล้วนี่ก็คิดถึงอนาคตว่าถ้าตัวเองตายก่อนแล้วลูกพิกลพิการจะอยู่อย่างไร ไม่เป็นอันว่าไปพ้นไปถึงสวรรค์ท่าน วนเวียนอยู่อย่างนั้นแล้วก็ช่วยเหลือเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆทั้งหลายถ้าพิการแต่กำเนิดก็เป็นเวรกรรมที่ทำ สมภพกันมาแต่ถ้า ไปประสบอุบัติเหตุด้วยความพลาดพลั้ง ทำให้ท่านเสียใจ นี่ลูกพิการต้องห่วงหาเอื้ออาทรลูกขี้เกียจต้องนอนน้ำตานองลูกขี้เกียจน้ำตานอง การเลี้ยงคนใต้ปกครองต้องตรองคิด เลี้ยงคนผิดผิดที่เขาหรือเราหนา เลี้ยงคนชั่วคนเลียเสียเวลาถ้าท่านเลี้ยงคนชั่วคนเลีย เสียเวลา วันข้างหน้าทำระยำช้ำใจตาย การเลี้ยงคนนั้นต้องดูให้แม่น เพราะว่าโบราณท่านกล่าวซึ่งอาตมานำมากล่าวเสมอว่าคนหน้าเนื้อใจเสือนั้นเหลือคบ ข้างนอกกลบหวานไว้ข้างในขม มะนาวเกลี้ยงยังไม่ล้นเท่าคนกลม เร็วกว่าลมเหลี่ยมลบตลบตะแลงอันนี้จะต้องดูคนให้แม่น จึงจะเป็นนักบริหารที่ดีได้